สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปณิชานะคะก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะแม่หมอก็มาทำคลิปตามต่อนะคะคนที่เกิดวันที่6เนาะต้องบอกว่าห่างหายไปหลายวันนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่เนาะสำหรับคนที่เกิดวันที่6นะคะแม่หมอก็มาตามเก็บคลิปให้นะทีนี้สำหรับ สถานการณ์คนที่เกิดวันที่6นะคะต้องบอกว่าคุณได้รับพลังงานของดาวศุกร์นะก็นับง่ายๆตามศาสตร์พลังงานนะคะเพื่อนเนาะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์คุณก็จะอยู่หมายเลข6นะคะทีนี้คนเกิดวันที่6เนี่ยคุณมีพลังงานของดาวศุกร์นะคะเขาเรียกว่าพลังงาน เป็นพลังงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักใคร่นะคะความทนุถนอมนะตามศาสตร์พรหมชาติที่อยู่แม่หมอเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นดาวแห่งมายานะคะพลังงานธาตุน้ำนะดังนั้นคนที่เกิดวันที่6นะคะคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะ แล้วก็ศาสตร์พลังงานของหมายเลข6มันจะเข้าทุกที่เพื่อนๆเกิดวันที่6วันที่16วันที่26นะคะหรือคุณมี เขาเรียกอะไร ใช้ หมายเลขโทรศัพท์ที่เสริมเป็นพลังงานเข้าไปเนาะเพราะว่าศาสตร์การใช้เบอร์โทรเนี่ยคือง่ายๆมาก ดวงชะตาเราเป็นเช่นไรระบบดวงมีทั้งหมด4เส้นพลังงานนะคะนะเริ่มต้นที่เส้นที่1ก็จาก วันเกิดนะคะจากเดือนจากปีแล้วก็วาสนาที่ครอบเราเนาะส่วนพลังงานที่เหลือก็คือจากวันที่นะคะคลิปนี้เป็นคนที่เกิดวันที่6พลังงานเลขนี้คือพลังงานของ ความรักใคร่การมีเสน่ห์นะคะแล้วก็พลังงานอุปถัมภ์เข้ามาแน่นอนดังนั้นคนที่มีหมายเลข6นะคะในเบอร์โทร นะหรือในบ้านเลขที่หรือในทะเบียนรถสังเกตให้ดีว่าดวงเราอาจจะได้พลังงานอุปถัมภ์จากสิ่งใดมาก็แล้วแต่แต่เป็นพลังงานการช่วยเหลือการอุปถัมภ์และทำให้ได้สิ่งนั้นนะคะหรือถ้าเป็นดารานะคะทำการแสดงก็ต้องหาพลังงานหมายเลข6เพื่อดึงดูด FC หรือคนที่เข้ามาอุปถัมภ์อันนี้ได้แต่ว่าพลังงานอย่าให้เกิน3ตัวถ้ามี6ก็อย่าเกิน3ตัวนะคะในหมายเลขโทรศัพท์อันนี้ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนเนาะ ทีนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับคนเกิดวันที่6แล้ว ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ เกิดวันที่6เนี่ยนะแม่หมอคิดว่าเขาจะเป็นคนที่มีความช่ำชองทางโลก ช่ำชองทางโลกในที่นี้ก็คือเหมือน เป็นคนที่มีเสน่ห์แหละทีนี้การที่เขามีเสน่ห์เนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ต้อง ผ่านเข้ามาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่6ด้วยความที่1เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองนะเป็นคนที่ มีความน่ารักสดใสนะคะแล้วก็มันมีเรื่องของการอารมณ์เข้ามาด้วยเสน่หาเงินทองเข้ามาด้วยในหลายเรื่องนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่6นะแล้วก็เป็นคนที่ เขามีคำพูด เวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีฉลาด หลักแหลมในการพูดสามารถเอาตัวรอดได้นะคะเขาเรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนะ เป็นท่านหญิงก็เขาเรียกคาสโนวีท่านชายก็คาสโนวาประมาณนั้นได้นะคะทีนี้สำหรับคนที่เกิดวันที่6เนี่ย มันมีหลายประเด็นนะ ถ้าสมมุติเราเอาพลังงานมาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่6เนี่ยมันก็คือพลังงานนี้แหละส่งมาหาเราโดยตรงจากพลังงานของดาวศุกร์นะคะทีนี้ด้วยนิสัยคนวันที่6เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมนุษย์เกิดมาตามระบบพลังงานและคุณได้รับพลังงานของเส้นเลข6หรือพลังงานของดาวศุกร์โดยตรงเนี่ยคุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าตัวคุณจะต้องเป็นเช่นนี้นะคะแต่เราสามารถควบคุมให้มันอยู่ในกลางๆได้ เพราะว่าคนที่เกิดวันที่6เนี่ย1ถ้าเราลุ่มหลงหรือมัวเมาไปเนาะในการที่เรามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้เนี่ยแล้วเราเอาเรื่องของเงินทองเอาเรื่องของกามอารมณ์เข้ามานำหน้าเนี่ยสถานการณ์คนวันที่6ก็จะเกิดโทษได้นะคะโทษในนี้ที่นี้ก็คือ1ด้วยความที่เราหลงผิดไปเนาะ ในเรื่องของความรักในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ ก็จะทำให้ชีวิตความรักเนี่ยมีปัญหาไม่สมหวังความรัก จนกลายเป็นเขาเรียกว่ากรรมของความรักนั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันที่6นะคะ ทีนี้ก็คือว่าคนวันที่6นะคะคือว่าด้วยความที่คนวันที่6เนี่ยเป็นคนที่มีความอ่อนไหวอ่อนแอนะแม่หมอต้องบอกนะคะทีนี้ถ้าในเรื่องของความรักถ้าเขาเจอปัญหาที่มันหนักๆไม่ค่อยสมหวังเนาะทั้งที่เขามีตัวเลือกในชีวิตเยอะแยะเนาะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายด้วยความที่มีความพราวเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะแต่ทีนี้เวลาคนที่เราเลือกเนี่ยมันคือปัญหานะคือมันไม่สมหวังความรักเป็นคนที่เลือกแล้วมันดีแต่ทีแรกนะคะแล้วก็ส่งผลให้ชีวิตเราเนี่ยตกต่ำลงในเรื่องของความรักนะชักพาให้ดวงความรักของเราเนี่ยปรวนแปรนะคะเนาะไม่สมหวังในทุกๆเรื่อง แล้วก็ด้วยความที่เรา สะสมความคิดมากคิดเยอะ มัก เขาเรียกว่า เหมือนคนที่ ป่วยในที่นี้หมอต้องบอกว่าเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้านะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่6แล้วคุณมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือชะตาของคุณเนี่ยได้รับพลังงานกรรมความรักนั่นเองทั้งที่เป็นคนมีเสน่ห์มากเป็นคนที่มีคนมาตกหลุมรักมากมายดวงได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูมากมายแต่ด้วยสถานการณ์คือทุกอย่างต้องอยู่ในกลางๆต้องให้มัน balance นะคะถ้าอะไรที่มันมากไปคนวันที่6จะเกิดปัญหาในเรื่องของความรักได้นะแล้วก็ทีนี้ต้องบอกว่า คนวันที่6จริงๆคุณจะเป็นคนที่มีศิลปะในที่นี้คือศิลปะในการพูดศิลปะในการแสดงออกหรือบางท่านเป็น คนที่ชอบงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะธรรมชาตินะเป็นคนที่มีหัวศิลป์ที่ดีนะคะความคิดทันสมัย ก้าวไกลนะเป็นคนที่แต่งตัวดูดีก็ได้นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักสวยรักงามรสนิยมดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่6เนาะแต่ว่า สำหรับคนที่เกิดวันที่6คือนั่นแหละเนาะมันต้องมีส่วนที่เราต้องยับยั้ง ถ้าเราไม่ยับยั้งให้มันอยู่ในระดับกลาง พลังงานของหมายเลข6เนี่ยมันก็จะนำโทษมาหาเราได้นะคะเพราะว่า พลังงานที่เขาดึงดูดมาเนี่ย คือมันเป็นพลังงานที่ว่าด้วย ความหลงไหลนะคะพลังงานที่ว่าด้วย ข้าวของเงินทองนะคะกามาใดๆก็แล้วแต่เข้ามาด้วยทีนี้สถานการณ์คนที่เกิดวันที่6นะแม่หมอ ก็รู้จักนะคะก็รู้จักอยู่หลายคนที่เกิดวันที่6นะคะเป็นคนที่ มีเสน่ห์เป็นคนที่ มีคนมาตกหลุมรักมากมายนะคะแต่เขาเนี่ยไม่ได้มีความสุขในเรื่องของความรักเพราะสถานการณ์ที่การที่เขาเอาความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนมารักเขามากมายมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเยอะเอาความตรงนั้นของเขาเนี่ยมาบริหารในทางที่ผิดนะคะคิดว่า ความรักเนี่ย มันสามารถมีได้หลายๆตัวเลือกหรือสามารถที่จะ ควบคุมได้ในหลายทิศทางแต่ความเป็นจริงในเรื่องของความรักมันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆนะสำหรับ ความรักเนี่ยหนึ่ง คนที่ไม่เคยมีความรักเลยรักครั้งแรกรักสมัยวัยรุ่นก็คือจะ รักด้วยความที่เรารักไม่ได้คิดอะไร นะคะเพื่อนๆเนาะแต่สถานการณ์ถ้าการที่คนเคยผิดหวัง เคยมีปัญหาความรักรักครั้งต่อไปเนี่ย น้อยครั้งที่เขาจะเลือกเอาความรักนำหน้าเพื่อนๆนะคะเขาจะเลือก คนที่ดีที่สุด รักด้วยดีด้วย แล้วก็คนที่เขาคิดว่าถ้าเขารัก แล้วนำพาอนาคตเขาไปได้ไกลหรือไม่ หรือนำพาชีวิตให้เขาเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ เนาะ คนที่มีปัญหาความรักอะถ้ารัก ที่จะเลือกแล้วชีวิตยังอยู่ที่เดิม ชีวิตก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิม มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราต้องอยู่คนเดียวดีกว่า นะคะเพื่อนๆณตอนนี้เนาะ หรือณตอนนี้ถ้าในยุคปัจจุบันแม่หมอต้องบอกเลยเงินสำคัญที่สุดแหละ ถ้ารักแล้วมันไม่มีเงินมันก็ต่อยอดไม่ได้ รักอย่างเดียวแล้วไม่มีกินก็ไม่มีใครที่อยากจะอยู่ณจุดนี้นะคะ มันไม่เหมือนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่สมัยนั้นมันไม่ได้ใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ มันไม่ได้มีภาระหน้าที่ขนาดนี้ ยิ่งมีลูกด้วยก็คือสภาวะต้องรับผิดชอบมากมาย อันนี้คือในเรื่องของความรัก อันนี้แม่หมอก็พูดให้สำหรับคนที่เกิดวันที่ 6 เข้าใจนะคะว่าสถานการณ์ความรักต่อให้เราจะมีตัวเลือกแค่ไหนเนี่ยแต่เรามีกรรมความรักเนาะ ทำดีในเรื่องของความรักนะคะ สร้างบุญบารมีในเรื่องของความรักไว้ คุณก็จะผ่านพ้นและเจอคู่ครองที่ดีนะคะ ได้วันนี้แม่หมอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคนวันที่ 7